สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาปรับแต่งตัว VS Code นะครับ ตัว Text Editor ให้มีความสวยงามมากขึ้นโดยการปรับ Color Themes นั่นเองนะครับ มาลองกันเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นเนี่ยครับ เราจะปรับ Color Theme ของ VS Code ยังไง เราก็สามารถที่จะเปิดได้ตรงนี้ครับ Setting แล้วก็มาดูที่ Color Theme จริงตัว theme มันมี 2 แบบเนาะ มี Color Theme กับ File Icon File Icon ก็คือไอไอคอนข้างหน้าตัวเนี้ย เราสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน แล้วก็ Color Theme ก็คือธีมอันนี้ก็คือเป็น list theme ที่เรามีอยู่ในเครื่องนั่นเองครับ ตัวอย่างเช่น เราก็สามารถที่จะกดเครื่องหมาย ลูกศรขึ้นลงเนี่ย เราก็สามารถที่จะเลือกธีมที่เรามีในเครื่องได้ เพื่อ preview ได้นะครับ ว่าเราจะเลือกอันไหน นะครับ ตัวอย่างเช่นผม เลือก นะครับ มันก็จะเป็น example ให้เรา อันนี้เฉพาะธีมที่อยู่บนเครื่องเนาะ สมมติผมเลือก Shape of Purple แต่ถ้าเกิดเราไม่พอใจธีมที่มีในเครื่องเราก็สามารถที่จะ install ธีมเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็กด install additional color เนาะ add color theme หรือว่าเลือก color theme นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ install additional theme มันก็จะไปหน้า extension หรือเรากดจาก extension ก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่ filter category ให้เนาะ นะครับ มันก็จะ filter category ที่เป็นธีมให้ ถ้าเรากดจาก setting เราเลือก install มันก็คือ extension รูปแบบหนึ่งเนาะ แล้วเนี่ยเราก็เลือก ธีมที่เราต้องการจะติดตั้ง นะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติอยากเลือกตัวไหน สมมติผมอยากเลือก ที่ยังไม่เคยติดตั้งเนาะ ตัวอย่างเช่นตัวนี้ผมก็ install ได้ install เสร็จมันก็จะ set default ให้เป็นตัวนี้ให้ก่อน ตัวนี้ผมสมมติผม install ตัวนี้เสร็จแล้ว เราอยากได้ตัวอื่นเราก็สามารถที่จะเลือก install ได้นะครับ ซึ่งมันอาจจะมีเยอะใช่ไหมธีมตรงนี้เราก็อาจจะดูยุ่งยากเนาะ ผมแนะนำอีกเว็บนึงครับ มันชื่อเว็บ vscodethemes.com ก็จะเป็น example theme ให้เราดูง่ายๆ เราก็สามารถที่จะเลือกธีมได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องมานั่ง install หมดทั้งหมด เราดูเร็วๆได้นะว่าเราชอบธีมตัวไหนนะ ถ้าชอบเราก็แค่ไปดู extension แล้วก็ไปโหลดดาวน์โหลดมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการดูเนาะ ต่อมาถ้าเกิดเราเลือกธีมแล้วล่ะ แล้วเราไม่ค่อยพอใจตัวอย่างเช่น ผมเลือกธีมเนี่ย แต่ผมไม่พอใจว่าเอ้ผมอยากเปลี่ยนสีพวกนี้นะ สมมติคอมเมนต์หรือว่าอะไรเงี้ยครับ test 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 เนี่ยผม ไม่ค่อยพอใจแบบ พวกสีว่าเอ๊ะตรงนี้สีเปลี่ยน อยากให้เปลี่ยนสีอื่นอะสมมติเราได้ธีมแล้วแต่เราก็อยาก custom บางส่วนของธีมได้ เราก็สามารถที่จะ custom ได้หรือเราสามารถที่จะ custom ไอ้ตัว หน้าจอได้เหมือนกัน เราสามารถทำยังไงก็คือเรามาที่ ตัว setting เหมือนเดิมครับ แล้วก็มานี่ไฟล์ setting ตรงนี้ครับ จากนั้นมากดไอ้ปุ่มนี้ มันจะปกติเรา setting เราจะมองเป็น UI เนาะเราก็สามารถที่จะกดตรงนี้ มันก็จะสลับไปเป็นไฟล์ JSON หรือถ้าเกิดใครเปิดไม่มีที่สลับเนี่ยเราก็จะไปเปิดให้ไฟล์ setting.json ที่มันอยู่ในของ VS Code ที่เราลงไว้เนาะ มันก็จะเป็นsetting ของเรา ก็จะมีทั้ง setting ที่เป็นแบบ global ก็คือใช้ได้ทุก user กับ setting per user นะครับ อันนี้เราจะ setting เราใช้เป็น global เนาะ ตัวอย่างเช่น เราอยาก custom ไอ้ตัวหน้าจอเราก็ใช้ตัวที่ชื่อว่า workbench editor แล้วก็ workbench custom ผมลืมชื่อเนาะ custom ไหมชื่อ workbench color customization ครับเนี่ยครับ แล้วก็เราก็เป็น key เนาะ เราอยาก custom แล้วเราก็ต้องเลือกธีมที่เราจะ custom อันนี้ชื่อธีมอะไรนะ ลืมในอ้าวโอเค ตัวนี้ อันนี้ก็เราจะ custom โดยที่มีผลเฉพาะธีมนี้นะครับ ธีมอื่นจะไม่มีผลนะทำอะไรได้บ้างตัวอย่างเช่น ผมเอาแท็บเนาะแท็บ background color นะครับ เป็นสีแดง นี่มันก็จะเปลี่ยนแท็บเป็นสีแดงให้เอง เฉพาะธีม Night Owl นะครับ ถ้าสมมติผมเปลี่ยนธีมอื่น color theme เป็น monogrind เนี่ย มันก็จะไม่มีผลละแต่เกิดกลับ color theme กลับไปเป็น Night Owl เนี่ยก็จะเป็นสีแดง ต่อมาก็ทำอะไรได้บ้าง มีอะไรได้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะปรับได้เต็มไปหมดเลย เราเข้าไปดูนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันปรับอะไรได้บ้าง ตัวอย่างเช่น Terminal เนี่ย ผมก็ปรับได้นะ แม้ว่า Terminal มันจะเป็นลงจาก shell แล้วก็หรือว่าแต่ละตัวอย่างแต่ละรูปแบบแล้วเราก็สามารถที่จะ custom ได้เหมือนกัน ตัวอย่างเช่นผม custom Terminal แล้วก็ blue เนี่ย เปลี่ยนสีให้มันเป็นสีแดงซะ นี่มันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีแดงได้เหมือนกัน หรือแม้แต่ cursor เนี่ยผมก็เปลี่ยนไอ้ cursor ได้เหมือนกัน terminal dot terminal cursor foreground เนี่ยครับมันก็จะเป็นสีตามที่เรากำหนด หรือด้านข้างก็จะเป็น sidebar หรือเปล่า sidebar background เนี่ยก็สีแดงเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน custom ได้ครับว่าเราอยาก custom อะไร ถ้าเกิดสมมติกรณีที่เราโหลดธีมมาแล้วเราไม่ชอบเนาะ foreground เนี่ยเราก็ปรับได้เหมือนกัน นะครับ มันก็จะเป็นปรับสีตามเนาะ จะมีอะไรอีก sidebar symbol icon เนี่ยครับ เราก็ปรับได้เต็มไปหมดเลย เราก็ไปดูว่าแต่ละอันเนี่ยมันคือตรงไหน นั่นเอง ผมก็จำไม่ได้นะเราต้องไปดู doc ก็จำได้ไม่หมดหรอกครับ minimap เนี่ยน่าจะปรับได้เหมือนกัน background สีแดงอีกเนี่ย minimap ก็สีแดงนะครับ ก็จะดูเต็มไปหมดเลย นี่ก็วิธีการปรับเนาะผมรู้สึกว่าแสบตาขอออกก่อนต่อมาคือเราก็สามารถที่จะปรับไอ้ตรงที่มันเป็น Git เนี่ย Git เนี่ยมันจะมีทั้งอัปเดตแล้วก็ merge state ที่ modify เนาะไม่ใช่ merge modify เนี่ยสีแต่ละสีเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้เหมือนกันเอาตัวอย่างเช่น modify ก่อนเราก็ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า git decoration เนี่ยมันจะมี add resort config delete ignore modify untrack เอา modify ก่อนสีแดงมันก็จะเปลี่ยนไอ้ modify เนี่ยเป็นสีแดง ส่วนที่เป็นสีเขียวน่าจะเป็น untrack เนาะ untrack เป็นสีน้ำเงินสีเขียวก็ได้เนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวไม่มองไม่เห็นน้ำเงินเนี่ยครับมันก็จะเปลี่ยนสีน้ำเงินเนาะอันนี้ก็จะเป็นปรับสีตรงนี้ได้ Terminal เราก็ปรับสีตรงนี้ได้เหมือนกัน มี 2 แบบคือเราปรับสีที่เป็น Terminal อันนี้น่าจะมองว่าน่าจะเป็นเขาใช้แทนสีว่า red แล้วก็จะปรับสีตรงนี้ได้เหมือนกัน นี้ก็จะปรับเป็นสี Terminal สีเขียว อันนี้เราลองไปปรับเองได้นะครับว่าต้องดูว่าธีมเนี่ยเขาใช้แทนตัวเองว่า Terminal สีเนี่ยว่าเป็นโค้ดสีอะไร เพราะว่า Terminal มันก็จะมีรหัสอยู่ไม่กี่สีครับสมมติเป็นสีเขียวเนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียว แต่ใน Git เนี่ยเรายังสามารถที่จะปรับได้โดยใช้ color ของ Git เองนะครับ ก็คือใน Git เนี่ยเราสามารถที่จะ git config color status change เป็นสี blue อย่างเงี้ยได้เนี่ยครับเราก็เฉพาะ change เนี่ยมันก็จะเป็นสีนี้ แล้วก็ add ยังก็จะเป็นสีอื่น อย่างเช่น add สมมติผมเป็น red เลย add น่าจะเป็น new file ไม่แน่ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถ custom Git ได้จากไหน ผมต้องเปิดตัวนี้ครับ เนี่ยเราก็จะผม provide ตรง document ให้เนาะ ก็เราสามารถที่จะใช้ตัวนี้ config git color status มีอะไรบ้าง มี add มี change เนาะ อัปเดตเนี่ยครับ ก็คือสามารถที่จะปรับได้ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเราปรับโดยใช้ command line นะ อีกอันหนึ่งคือใน config ของ Git อ่ะมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ .git ที่อยู่ในโปรเจกต์ของเราอยู่แล้ว ซึ่งเป็น local เนาะ แต่ถ้าเกิด global มันจะอยู่ใน git config global ในโฟลเดอร์ home ของเรา อันนี้ผมเอาเป็น local เนาะ ก็อยู่ใน git แล้วก็ config นะครับ เราก็จะปรับตรงนี้ color แล้วก็ dot อันนี้มันใช้แทนเป็น scope เนาะ color dot status dot change เท่ากับสีน้ำเงิน dot add เท่ากับสีแดงแต่ว่าผมเปลี่ยนเป็น yellow แล้วกัน เนี่ยครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีมันเจนต้าให้ แต่ว่าพอดีตอนที่เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วมันไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันถูก terminal ตัวนี้ทับนั่นเอง ผมกลับมาใหม่เป็น remove มีไหม ผมจำไม่ได้เหมือนกันมาดู remove add change น่าจะเป็น untrack ผมเป็น untrack เท่ากับ red ผมก็ touch new file ใหม่ นี่ก็จะเป็น untouch มันก็จะเป็น red เนาะ แต่ว่า red เราถูก customize จากตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นโดน override ตรงนี้นั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นสีแดงละ สีแดงเราก็จะไม่โดน override ละนั่นเอง แต่นี้สีเขียวใช่ไหม แล้วก็ override terminal ได้เหมือนกันเป็นสีเขียว green เอ terminal ผมจำ blue เนี่ยครับ อันนี้มันก็จะ override ตรงนี้ถูก override ทันทีนี่ก็อันนี้เป็นวิธีการ override วิธีการ custom เนาะก็มี 2 แบบคือ custom จากตัว Git เอง กับ custom โดยใช้ terminal key terminal dot ชื่อสีหรือไม่ก็ terminal ด้วย cursor อะไรพวกนี้ครับ จากอันนี้เป็น workbench color customization นะครับ ต่อมาเราอยาก custom ไฟล์ที่เป็น syntax highlight ของแต่ละภาษา ตัวอย่างเช่นเราก็สามารถที่จะ custom ได้คือเรากลับมาที่ setting เราไม่ใช่ workbench แล้ว workbench มันคือหน้าจอเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราจะ custom คืออยู่ตรงนี้ก็คือชื่อว่าเพิ่มมาอีกคีย์ครับ ชื่อว่า editor color token color customization ครับตัวนี้เราก็เลือกธีมเหมือนเดิม มีผลแค่เฉพาะธีมนี้ จากนั้นเราก็เลือกอะไรได้บ้างเนี่ยครับ มันก็จะมีบอกคอมเมนต์ให้คอมเมนต์เป็นสีแดงซะนี่คอมเมนต์ก็จะเป็นสีแดง นี่คอมเมนต์ก็เป็นสีแดงแล้ว นะครับ comment index html นะครับ comment แล้วก็จะเป็นสีแดง ตัวแดงเลย กลับมา custom อะไรได้อีก ฟังก์ชันเป็นสีน้ำเงิน ฟังก์ชันนะครับมันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ฟังก์ชันเป็นสีน้ำเงินแล้วเนี่ยครับฟังก์ชันเป็นสีน้ำเงิน ต่อมามีอะไรอีก มี number มี string string เป็นสีเขียว ตรงไหนเป็น string ผมไม่แน่ใจนะว่า มันมองตรงไหนเป็น string อันนี้อาจจะ string แต่ละภาษาไม่เหมือนกันเนาะ ที่ไปเอาสีเขียว ไม่แน่ใจเนี่ย ต้องลองไปนั่งดูว่าตรงไหนคือ string แล้วก็ keyword keyword เป็น สีแดง save keyword นี้ก็เป็น keyword อันนี้มันก็มองเป็น keyword เนี่ยครับ อันนี้เราต้องไปดูว่า VS Code อะมันมองมัน define ว่า โค้ดตรงไหนคืออะไรด้วยเนาะเราถึงจะสามารถที่จะ custom อะไรเพิ่มได้ แล้วสุดท้ายเราก็จะมีนะครับ number type variable นะสมมติ variable เป็นสีน้ำเงิน เป็นสีอะไรดี สีเหลืองในการจะได้ต่าง สีเหลือง ซึ่งไม่รู้ว่าตรงไหนสีเหลืองบ้าง variable นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็จะมีตัวที่เป็นชื่อว่า text map rule นะเนี่ย ตรงเนี้ยจะสำคัญเลย มันก็จะ map rule ไว้ว่า name scope ว่า scope เนี่ย ตัวอย่างเช่นเนี่ยครับ scope ต้องไปดูเลยว่าของธีมเนี่ย scope เรา name variable name language เนี่ยแต่ละ type เลยมันก็จะต่าง มันก็จะ define ต่างกันนะ ตัวอย่างเช่น อะไร อันนี้เราต้องไปดูเนาะว่าแต่ละอันนะมันคืออะไร ตัวอย่างเช่น keyword เนี่ย keyword operator new ถ้า new keyword จะสีอะไร ถ้า markup ถ้าเป็นไฟล์ markup ถ้าตัวใหญ่สีอะไร markup ที่เป็น heading สีอะไร ตัวเอียงสีอะไร เป็น list สีอะไรอย่างเงี้ยครับ markup หรือ meta ที่เป็น box ที่เป็น class เนี่ย ที่เป็น function เนี่ย function call เนี่ย class เนี่ยนะครับ scope class แล้วก็ setting เนี่ย มันก็จะ class เป็นสี เขียว ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอันไหนมันคือ class Class อันนี้ต้องไปดูเนาะว่ามันเนี่ยมันว่า rule แต่ละอันเป็นยังไง ซึ่งก็ไปดูเพิ่มเติมแต่ว่าอันนี้ผมก็เป็น guideline ให้ในการที่จะ custom theme ของเรานั่นเองนะครับ ก็หวังว่า เพื่อนๆจะลองไป custom theme แล้วลอง หรือว่าไปใช้ธีมที่มีอยู่แล้วก็ได้นะ หรือว่าไม่พอใจก็ลองไป custom ดูเนาะว่า จะทำให้เวลาเราเขียนโค้ดมันก็จะทำให้เราอ่านง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ สุดท้ายครับผมก็ได้ธีมของผม มาเป็นธีมนี้นะครับ ก็คือธีมที่ชื่อว่า Moonlight นะครับ ผม ใช้ธีม Moonlight เนาะแล้วผมก็ custom นิดนึงครับปรับแต่งบางส่วน rule บางส่วนมีคลาสแค่คลาสแบบ อย่างเดียวแล้วก็คอมเมนต์กับ string บ้างบางส่วนนะครับ แล้วก็ปรับ terminal นิดนึงก็ได้ธีมที่ผมได้หน้าตาที่ผมต้องการเกือบหมด ก็ค่อนข้างที่จะชอบเลย นี่ก็ปรับสีตาม แล้วก็นี้ก็จะเป็น สี ตาม default ไม่อะไรบ้างครับ อันนี้ก็หวังว่าผมว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการปรับแต่ง Theme Color ของ VS Code กันนะครับ สวัสดีครับ